สนับสนุนโดย แบรนด์ฟอร์เมนความมั่นใจของผู้ชาย
สวัสดีครับพบกับผมปอหนุ่ยเมืองวังไฟอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ไปทำข่าวที่จังหวัดกระบี่มาครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพครับที่ดูแลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะสารวัตรออสครับสารวัตรออสสอเทียนโพครับ พันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพครับที่เป็นโปรโมเตอร์จัดงานศึกสอเทียนโพปะทะศึกเกียรติเพชรในวันที่ ยี่สิบแปด วันเสาร์ที่ผ่านมาครับ นอกจากนั้นก็ยังมีบางหลาบครับธีรศักดิ์ขนานใต้ครับ พร้อมด้วยทีมงานไม่ว่าจะเป็นแมนพี่แมนนะครับพี่แมนกวนเมืองและก็ซันโตสเล็ก เรียกว่าให้การดูแลอบอุ่นเป็นอย่างมากครับ ให้ทีมข่าวมวยรายวันของเราไปทำข่าวได้อย่างเต็มที่ครับแต่ที่แน่ๆสกู๊ปเด็ดจากกระบี่มีฝากแฟนมวยแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นค่ายมวยสอเทียนโพและก็สกู๊ปมวยเก่าอย่างซันโตสเล็กพอพิสุทธิ์นะครับซึ่งเป็นอดีตทีมชาติซีเกมนะครับได้เหรียญเงินที่ประเทศมาเลเซียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซีเกมนอกนอกจากนั้นก็ยังมีมวยภูธรครับไม่ว่าจะเป็นคู่เด็ดครับหลักหายเจอกับจ่าพันโอ้วันนั้นนะครับจ่าพันในสามยกเนี่ยคนทั้งสนามบอกคำเดียวครับว่าไม่รอดครับเล่นรอดไม่รอดแต่ยกสี่สิครับสารวัตรออสของเราเนี่ยโปรโมเตอร์วิ่งปูดเข้าไปหาเลยถึงมุมเอามือตบเพี้ยจ่าพันตื่นได้แล้วจ่าพันสามยกจะยืนหลับอยู่แล้วพอพูดแค่นั้นพอเอายาลมยาหมองป้ายให้จ่าพันทำให้จ่าพันฟื้นคืนสติขึ้นมาได้ครับยกสี่ออกไปเตะล่อเป้าหลักหายจนหน้าแข้งบวมนะครับแค่นั้นยังไม่พอยกห้าออกมาซ้ำอีกทีครับแม่เรียกว่าบรรยากาศวันนั้นสุดยอดครับแต่สกู๊ปเด่นนั้นต้องอดใจรออีกนิดนึงครับอีกไม่นานเกินรอท่านจะได้ชมสกู๊ปมวยภูธรศึกสอเทียนโพและก็ค่ายสอเทียนโพตลอดจนย้อนอดีตมวยเก่าครับน่าติดตามครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอบอกตามตรงครับผมว่าข่าวเด็ดข่าวด่วนเหมือนเดิมครับบัวขาวปอประมุขครับตามคาดหมายครับอ้างว่าเครียดจัด และก็ ทางเดินอาหารเป็นพิษครับไม่สามารถที่จะไป รายงานตัวกับกกทได้ส่งใบรับรองแพทย์ไปให้สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย รับทราบไม่โผล่มาขณะที่ วิษณุอมนันต์นะครับโปรโมเตอร์ที่จัดศึกไทยไฟท์ ควงทนายไปชี้แจง ถึงบทลงโทษและถอนทะเบียนชั่วคราวหกเดือนครับ แต่ ก็ยอมรับผิดครับโทษหนักไปหน่อยอาจจะขออุทธรณ์ด้านทนายมีหลักฐานเด็ดพร้อมที่จะฟ้องกลับถึงสองร้อยล้านบาท แต่เรื่องบัวขาวก็ไม่จบลงแค่นี้นะครับต้องติดตามกันต่อไป เรามาเข้าสู่เรื่องต่อไปครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีการไหว้ครูครูมวยชัยยาครับที่หมู่บ้าน บ้านกลางครับซึ่งเป็นค่ายมวยของทอแสงเทียนน้อยครับตั้งอยู่บ้านกลางจังหวัดปทุมธานี คุณป๋องมูจาฮิดีนของเรานะครับก็ได้ไปที่งานนั้น สักครู่ครับ ติดตามชมได้ครับ
ครับสวัสดีครับแฟนมวยรายวันครับวันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมพิธีไหว้ครูนะครับของครูมวยชายาชื่อดังท่านหนึ่งครับก็คือครูแปลงครับซึ่งถือว่าเป็นครูมวยสายตรงเลยนะครับที่สืบทอดวิชา มวยชายานะครับซึ่งเป็น หนึ่งในสายมวยเก่าแก่นะครับที่เรียกว่าอยู่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาอย่างช้านานซึ่งก็ถือว่าลูกศิษย์ลูกหามวยชายาในตอนนี้นี่ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวครับแล้วก็ดูบรรยากาศด้านหลังนะครับมีลูกศิษย์ลูกหามาร่วมพิธีไหว้ครูในครั้งนี้แต่ก็น่าเสียดายนะครับวันนี้เรายังไม่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับทางครูแปลงโดยตัวต่อตัวนะครับซึ่งในโอกาสหน้าครับผมสัญญานะครับว่าจะสัมภาษณ์ทางครูแปลงครับถึงเรื่องราวของมวยชายาประวัติความเป็นมา แล้วก็เรื่องราวจนถึงทุกวันนี้นี่มวยชายาเติบโตขนาดไหนเดี๋ยวแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไปดูพิธีไหว้ครูแล้วก็วันนี้จะมีการโชว์มวยชายากับลูกศิษย์เอกของทางครูแปลงบางคนครับวันนี้ไปติดตามชมเลยครับ
ครับบรรยากาศในงานไหว้ครู ชัยยานะครับครูมวยชัยยาของครูแปงครับที่ บริเวณสนามมวยบ้านกลางครับ
อาจารย์ที่สั่งสอนวิชาการ
ก็แขกผู้มีเกียรติก็คนวงการมวยก็ไปเยอะแยะครับ
เอาไว้
ไม่ว่าจะเป็นมวยเก่า หรือมวยใหม่ไปทั้งทั้งนั้นครับ บรรยากาศหนาตาครับผู้คนไปร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็น โปรโมเตอร์ครับก็ไป ก็ไปดูการไหว้ครูดูอาวุธมวยสมัยเก่าครับ เป็นกระบี่กระบองเป็นดาบนี่แหละครับอาวุธมวย ชัยยานะครับ
ผมก็ไปที่บ้านครู
สมัยก่อน
ที่ลานหน้าบ้านเนี่ย วันปกติใช้ซ้อมมวยวันไหว้ครูพี่แปงทำไก่อบฟางให้กิน พี่แปงก็ไปเอาไก่ที่ไหนมาไม่รู้ไปหมักแล้วก็อบฟาง
นี่ครับอยู่ในหอประชุมนะครับ
อบปี๊บคุมนะครับเราก็ซ้อมมวยแสดงมวย
ที่ บ้านกลางครับ ป๋องมูจาฮิดีนครับไปนั่ง ชมด้วยนะครับ นี่ครับนักมวยครับ กำลังทำพิธี
มินาสักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ครับ งานนี้นะครับคุณป๋องมูจาฮิดีนบอกว่า
ธัมมัง
ครั้งนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะได้สัมภาษณ์ครูแปลงนะครับ
ทุติยัม
ครั้งต่อไปจะ ทำสกู๊ปและสัมภาษณ์มาให้แฟนหมัดมวยของเราได้
ที่ปกป้องรักษา
ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับ
กอบกู้เอกราชกระทั่งมา
แต่ที่แน่ๆครับ เอส เอ็ม เอส
รุ่นลูกรุ่นหลาน
จาก
อาทิเช่นชาวบ้านจรจันทร์
ครอบครัวของเรานะครับครอบครัวมวยรายวันนะครับ ส่งมาเลยครับ
เจ้าพระยามหา
ที่เบอร์ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ พิมพ์ เอส เอส เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะครับ ส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับครูแปลงครับ เข้ามา ลูกศิษย์ลูกหาก็เข้ามาให้ มัดผ้าปัจเจียกนะครับ นี่ก็คืออาวุธ ที่ใช้ต่อสู้ เจิมนะครับ เจิมทำพิธี นี่ครับกระบี่กระบอง ดาบ
โจรัตติมาทาปิจันทิมาสันนัตโทขัตติโยตปฏิ ยานีตปฏิทา
โอ้โหครับ เอส เอฟ เอส เข้ามาแล้วครับหวัดดีปอหนุ่ยครับ
อันตัง
meeting ที่สิบสามเหรียญเริ่มงานที่กี่โมง
วันตุเม
เป็นไงครับ ดูพิธีไหว้ครูของครูแปลงนะครับ ยอดมวยชัยยานะครับ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ เซียนชาเจ็ดสี ภาคเล่นมวยหูไฮโซนะครับ เรียกว่ากินทั้งประเทศนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดหก ศูนย์หกสอง สามแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ระบบพันเก้าก็ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ ครับ ครับ ก่อนที่จะพักเบรกนี้นะครับ ก็ แนะนำแบรนด์ฟอร์เมนอีกครั้งนะครับ นี่ก็คือสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ แบรนด์ฟอร์เมนมีหลายกลิ่นหลายสไตล์ครับ แบบลูกกลิ้งก็มีแบรนด์ฟอร์เมนกลิ่น ฮีโร่และก็ กลิ่นสปิริตครับ แฟนหมัดมวยใช้แล้วรับรองว่าไม่มีกลิ่นไก่ติดตัวครับ ครับเบรกหน้าพบกันใหม่ครับ
มวยหูเทวดาเซียนชา